เป็นวันที่สองนะครับ แรงอยู่นะครับ ตอนนี้ ห้าโมงเช้านะครับตีเป็นห้าโมงเช้าพอดีนะครับ ว้าว นี่ เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับ ตกจริงๆครับสองวันซ้อนแล้วนะครับ ฮึบนี่ อันนี้เลยนะครับ ทักทายครับกับบรรยากาศฝนตกนะครับ สองวันซ้อนครับ เพราะว่าที่นี่มีโอกาสที่พายุเข้านะครับ จะมาถึง ตอนนี้ฝนกำลังกระหน่ำนะครับเปียกหรือเปล่า วับวับวับ อ่า ถือว่าแรงนะครับถือว่าแรงอยู่นะครับ คนก็เดินทางเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกวัน แต่ว่าต้องใช้ร่มเพราะฝนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว เสียงดังมากครับต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงฝนนะครับ ฝนกระหน่ำซ้ำ สองวันซ้อนนะครับ วับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับ ห้าโมงเช้าครับตอนนี้โอ้โห แรงครับแรง ดูจากน้ำไหล ที่ถนนแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีพายุเข้านะครับประมาณวันสองวันนี้นะครับ ฝนเริ่มมาทักทายก่อนนะครับสองวันซ้อนแล้วครับผมรู้สึกว่าจะเปียกแล้วนะครับด้านหลัง ว้าว <coughs> เป็นภาพบรรยากาศฝนตกนะครับนำมาฝากครับวันนี้หาดูยาก ฝนตกแรงมากครับ เพราะว่าที่นี่จะมีพายุเข้าอยู่ประมาณสองวันนี้นะครับ หลังจากที่กรมอุตุวิทยาคมแจ้งเข้ามาแล้วนะครับ มีแจ้งเตือนครับที่นี่ แต่ว่าเราก็ยังไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าคนยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังไปต่อนะครับ ผมก็จะข้ามถนนนี้ไปยังรถไฟฟ้าตรงนี้นะครับ แต่ว่าด้านหลังรู้สึกว่าจะเปียกแล้วนะครับ <laughs> ว้าว ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับ กับเช้านี้ จริงๆแล้ววันนี้จะเป็นวันหยุดของแม่บ้านที่นี่นะครับ คนจะเยอะมากที่สถานีรถไฟใต้ดิน ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กันยังไงครับ เราจะต้องขึ้นประตู เอ ครับ ถึงจะเห็น ตอนนี้ก็หลบที่ที่หลบฝนที่ว่าแอบข้างตึกสูงอยู่นะครับ บางคน โอ้เมื่อวานนี้ก็ตกครับ วันนี้เอาหนักเลย นี่ครับ เอาหนักเลย ถนนเส้นนี้จะตรงไปยังฝั่งฮ่องกงนะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้เป็นฝั่งเกาลูนโอ้แรงอยู่นะครับ แรงอยู่ รอ <laughs> รอไฟแดงก็เปียกแล้วนะครับ Hello how are you ทักทายเพื่อนชาวต่างชาติด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมจะเข้าไปข้างล่างแล้วนะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ